สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังเห็นอินโดนีเซียเสมอกับบังคลาเทศ 0-0 ในศึกฟุตบอลกระชับมิตร เมื่อวานนี้นะครับทีมชาติอินโดนะครับได้เจอกับทีมชาติบังคลาเทศนะครับโดยในเกมดังกล่าวนะครับทางฝ่ายอินโดบุกยับใส่ฝั่งบังคลาเทศนะครับอย่างหนักมาก ซึ่งกระนั้นนะครับก็ยังไม่สามารถทำประตูได้แม้เพียงลูกเดียวเลยนะครับ จนจบเกม ก็เป็นผลสกอร์ที่น่าผิดหวังจริงๆนะครับนะเพราะว่าบังคลาเทศอยู่ในการจัดอันดับฟีฟ่าที่ 188 นะครับ ซึ่งห่างจากอินโด มากจริงๆนะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับก็ทำให้ชาวอาเซียนเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะชาวมาเลกับชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งนักรบคีย์บอร์ดของทั้งสองประเทศนี้เนี่ยก็มีความเกลียดชังหมั่นไส้ต่อชาวเน็ตอินโดเป็นอย่างมากนะครับ <laughs> เอาเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะฮะเราลองไปฟัง ความคิดเห็นของชาวอาเซียนโดยเฉพาะชาวมาเลกับเวียดนามกันดูหน่อยแล้วกันนะครับผมล้อเวียดนามมาเยอะไปดูอินโดโดนบ้างนะ <laughs> ตัวเองแพ้ไม่ทำนะครับอายเขาครับไม่กล้าดูโอเคครับ ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมเชียร์อินโดนีเซียแต่ผลออกมาแบบนี้ไม่มีหวังเลย ให้อินโดเจอกับจอร์แดนและคูเวตเนี่ยผลที่ได้คงไม่น่าดูเลย คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมดูการบุกของอินโดนีเซียนั่นนี้เนี่ยยอดเยี่ยมแต่บังคลาเทศสามารถป้องกันได้ดีมาก พวกเขามีการป้องกันที่แข็งแกร่ง ไม่เลวสำหรับผลการแข่งขันนี้ ทำงานต่อไปและพยายามให้ดีกว่านี้ในนัดต่อไป สนับสนุนจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับมันเป็นการแข่งขันที่ไม่คาดคิดฉันคิดว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะชนะ แต่แมตช์อุ่นเครื่องแพ้ไม่เป็นไร สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม อย่าเศร้าไปเลยอินโดนีเซีย มันเป็นเพียงการแข่งขันกระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมากันนะครับฉันคาดการณ์ว่าอินโดนีเซียจะชนะเพราะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าแต่บังคลาเทศก็ป้องกันได้ดี นี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับ สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผู้คนชาวบังคลาเทศ มีความคล้ายชาวมาเล เพราะบังคลาเทศและมาเลเซียเนี่ยมีการเดินทางไปมาบ่อยๆในอดีตแค่ธงที่แตกต่างกันเท่านั้น แต่เผ่าพันธุ์เดียวกัน นี่เป็นเรื่องจริงถ้าคุณไปมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับผม มาเลเซียกับเวียดนามเคารพซึ่งกันและกัน ไทยและอินโดเคารพซึ่งกันและกัน แต่ความเคารพยังมีความต่าง เวียดนามกับมาเลเซียเคารพซึ่งกันและกันด้วยใจ ไทยและอินโดนีเซียก็เคารพซึ่งกันและกัน แต่บางทีพวกเขาก็สร้างพันธมิตรเพื่อดูถูกเวียดนามและมาเลเซีย พวกกูสร้างพันธมิตรขึ้น กูดูถูกมึงคนเดียวครับ มาเลเซียกูไม่เกี่ยวนะ คือชาวมาเลเซียเขาไม่ปากเก่งเหมือนมึงครับ พวกกูก็ไม่ต้องไปดูถูกครับ คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ แค่การแข่งขันกระชับมิตร พี่ชาย เมื่อวานประเทศไทยยังแพ้เลย อย่างน้อยผลลัพธ์ตอนนี้ก็ยังดีกว่า ที่ได้รู้ว่าปัญหาคืออะไร และสามารถแก้ไขมันได้ ดีกว่ารู้เมื่อสายเกินแก้ สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ความจริงก็คือมาเลเซียยังคงเป็นทีมที่ดีกว่าอินโดนีเซีย ชัยชนะ AFF ของอินโดนีเซียกับมาเลเซียเนี่ยไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะตอนนั้นผู้เล่นที่ดีที่สุดของมาเลเซียไม่ได้ร่วมด้วย และมาเลเซียก็ตกอยู่ในวิกฤต เพราะโควิด มาเลเซีย U23 ประกอบด้วยนักเตะอายุน้อยทั้งหมด เล่นดีกว่าอินโดนีเซียที่เป็นผู้เล่นตัวจริง มาเลเซีย U23 โชคร้ายในนัดนั้น คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไม่เป็นไรอินโด พวกคุณพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ยังไงก็ตาม บังคลาเทศอยู่ในระดับที่สูงกว่าพวกคุณ ครั้งหน้าลองใหม่ จะว่าไปได้ข่าวว่า อินโดนีเซียมีสนามระดับโลก แต่ทำไมปล่อยให้ทีมชาติเล่นในสนามห่วยๆ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม เกมที่ดี บอกได้เลยว่าการเล่นของอินโดนีเซียเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งกว่า เช่นบังคลาเทศ แน่นอนว่าอินโดนีเซียจะเป็นแชมป์โลกคนต่อไป คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ชนะแค่สนามกีฬาที่สร้างขึ้นใหม่เท่านั้น แต่ไม่สามารถชนะได้แม้กระทั่งกับประเทศที่อ่อนแอ นั่นหมายความว่าทีมอินโดของคุณอ่อนแอมาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม บังคลาเทศอันดับฟีฟ่า 188 แต่โปแลนด์ไม่ชนะ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ อย่าเศร้าอินโดนีเซีย เพราะชาวบังคลาเทศหลายคนแต่งงานกับสาวอินโดนีเซียแล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูเลยครับ บังคลาเทศและอินโดนีเซียระดับเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดูเลย ฉันผิดหวังกับทีมอินโดนีเซียมาก เพราะไม่สามารถทำประตูได้ ฉันหวังว่าครั้งต่อไปพวกเขาจะเล่นได้ดีกว่านี้ แต่ฉันก็ยังสนับสนุนพวกเขาไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ผ่อนคลาย อินโดนีเซียแค่ไม่จริงจังในเกมนี้ หากปะทะกับจอร์แดน และคูเวต อินโดนีเซียเนี่ยจะจริงจังและผลลัพธ์ที่ชัดเจน ไม่มีทางพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม หลายคนพูดว่าอินโดนีเซียอ่อนแอ เฮ้ย เพื่อนฟุตบอล มีแพ้มีชนะ ไม่ได้การันตีว่าจะชนะเสมอไป ดูที่มาเลเซียดิ พวกเขาดีกว่าเรา แต่มาเลเซียแพ้เรามาแล้ว คุณควรส่องกระจกก่อนพูด คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดูเลยครับ บอกตามตรง ผมเศร้ามากที่ได้เห็นทีมชาติอินโดนีเซียเล่น เห็นแล้วน่าขันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ทีมบังคลาเทศแข็งแกร่งกว่าอัฟกานิสถาน ดังนั้นอินโดนีเซียก็ยังดีกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฉันสนับสนุนบังคลาเทศ ฉันมีเพื่อน 2-3 คนที่นั่น และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ อินโดนีเซียเสียโอกาสทำประตูมากเกินไป นักเตะอินโดนีเซียต้องหัดยิงเข้าประตู ไม่ใช่ยิงไปที่ดวงดาวบนฟ้าไกล ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ เรียกได้ว่า จิกกัดกันเนี่ยแสบจริงๆนะฮะ อย่าถามหาคำว่าสามัคคีกันนะฮะ ไม่เคยมีนะ <laughs> ถามหาความช่วยเหลือกันไม่มีหรอกครับ ประเทศแถบนี้นะ โอ้โห เห็นแล้วสุขใจจริงๆ อบอุ่น อบอุ่นนะฮะ โอ้โห ล้อเลียนกัน <laughs> ธรรมดานะฮะ นะ ฟุตบอล <coughs> แต่อันนี้ถ้าเป็นมาเลกับอินโดเนี่ย เขาเกี่ยวพันกับ เผ่าพันธุ์เชื้อชาติแล้วพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีการล้อเลียนกันหนักกว่าเดิมนะฮะ ไอเวียดนามนี่ก็ตัวดีเลยแม่งตัวแขวะนะ ไปสอดแทรกกับเขาไปเสือกกับเขาไปว่าเขานะอย่างกับตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีตัวเองแพ้นะหุบปาก <laughs> หุบปากคือหูดากเนี่ยแหละ กูก็เหมือนกันเนี่ยแพ้ไปก็พูดอะไรไม่ได้นะ <laughs> โดนแม่งล้อแต่ยังดีที่เราแพ้ทีมที่ ฟีฟ่าแรงสูงกว่านะฮะถ้าแพ้ทีมที่แรงต่ำกว่าเนี่ยมึงเอ้ยโดนเหมือนอินโดเนี่ย <laughs> แต่ถึงกระนั้นมันก็ว่าเหมือนเดิมนะที่ตัวเองแพ้นะ ก็วันนี้เหมือนกันนะครับไทยเจอกับเวียดนามนะครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจไป ลุ้นเชียร์กันนะครับก็4 ทุ่มนี้นะฮะจะเจอกันนะครับผมก็เป็นสนามที่ไหนวะ <laughs> อุซเบกิสถานฮะลืมนะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปนะครับผม แต่เห็นโค้ชแล้วผมก็ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะเห็นโค้ชคนนี้ทีไรแม่งไม่เคยชนะเลยไม่เคยพาเข้ารอบเลยหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่าที่ผมติดตามมาคนเนี้ยไม่เคยพาเข้ารอบเลยนะดูเอาว่าโค้ชคนไหนนะฮะมีพุงยื่นๆหน่อยอ่ะ โอเคครับจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ